การเดินทางย่อมมีที่สิ้นสุด สุรินทร์เมืองด่านสุดท้ายก่อนเข้าสู่ประเทศกัมพูชา ต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมของโบราณ เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของคนพื้นเมือง คนเลี้ยงช้าง และแหล่งภูเขาไฟที่เลื่องลือ สืบสานตำนานแห่งการต่อสู้ของบรรพบุรุษเพื่อปกป้องแผ่นดิน ก่อเกิดความภูมิใจในฝีมือของภูมิปัญญาชาวบ้าน อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง หรือเชียงปุม เป็นเจ้าเมืองคนแรกของเมืองสุรินทร์ อนุสาวรีย์เป็นรูปหล่อทองเหลือง มือขวาของท่านถือของ้าว อันเป็นการแสดงถึงความเก่งกล้าสามารถในการบังคับช้างศึก และเป็นเครื่องแสดงว่า สุรินทร์เป็นเมืองช้างมาแต่ดึกดำบรรพ์ สะพายดาบคู่อยู่บนหลัง อันหมายถึงความเป็นนักรบ ความกล้าหาญ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ตกทอดมาถึงชาวสุรินทร์ในปัจจุบัน จังหวัดสุรินทร์ได้ทำพิธีเปิดอนุสาวรีย์แห่งนี้เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จึงได้กำหนดให้วันนี้ของทุกๆปีเป็นวันสำคัญของชาวสุรินทร์ คือวันทำบุญเพื่อแผ่นดินไทย ซึ่งเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย
ขอโทษนะครับ
อ๋อค่ะเออ
ครับ พอดีจะสอบถามทางหน่อยอะครับ
ได้ค่ะจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อคือผมจะเดินทางไปดูแหล่งโบราณสถานนะครับ
อืมแล้วสนใจที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ยเผื่อว่าจะแนะนำได้บ้าง
<sighs> ดีเลยครับเออผมอเล็กซ์นะครับ ยินดีได้รู้จัก
ค่ะฟ้าค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะเอ่อที่สุรินทร์นี่มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะ
ปราสาทศรีขอรภูมิ หรือปราสาทบ้านระแงง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นปราสาทหินที่มีลักษณะสถาปัตยกรรมขอมแบบนครวัด สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย กลุ่มปราสาทตาเมือน อำเภอพนมดงรัก เป็นโบราณสถานแบบขอมสามหลัง อันประกอบไปด้วย ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนทม ในอดีตสถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่เชื่อว่าเป็นศาสนสถานประจำที่พักคนเดินทาง หรือที่เรียกกันว่า ธรรมศาลาบ้านมีไฟ แห่งหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง จึงถือว่าเป็นปราสาทหินที่เชื่อมโยงเส้นทางอารยธรรมของโบราณ ระหว่างเมืองพระนครหลวงในประเทศกัมพูชา กับปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ และปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา วัดบูรพารามเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมายาวนานอายุประมาณสองร้อยปีเท่าๆกับอายุของเมืองสุรินทร์สร้างโดยเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรกและประชาชนชาวสุรินทร์สมัยก่อนเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อย ถึง สองพันสามร้อยสามสิบ วัดบูรพารามหรือวัดบูรแห่งนี้มีพระพุทธรูปหลวงพ่อพระชีหรือที่เรียกกันอีกนามหนึ่งว่าหลวงพ่อประจีซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวสุรินทร์เคารพบูชาถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเมืองสุรินทร์โดยเชื่อว่าท่านสามารถดลบันดาลให้ผู้ที่มาขอพรสำเร็จประโยชน์สมหวังดังปรารถนาได้ เขาพนมสวายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสุรินทร์มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนสถานต่างๆที่ประชาชนให้ความเคารพศรัทธาในทุกๆวันขึ้นหนึ่งข้ามเดือนห้าของทุกปีทางจังหวัดจะจัดงานเทศกาลเขาพนมสวายขึ้นโดยประชาชนชาวสุรินทร์จะพากันเดินขึ้นเขาพนมสวายหรือเขาสวายภายในวนอุทยานพนมสวายเพื่อสักการะเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคือพระใหญ่หรือพระพุทธสุรินทรมงคล รอยพระพุทธบาทจำลอง อัฐิหลวงปู่ดุลอตุโล พระพุทธรูปองค์ดำหลวงปู่สวน ปราสาทหินพนมสวาย ศาลเจ้าแม่กวนอิม เตาศักดิ์สิทธิ์ และสระน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยเชื่อกันว่าการได้ไปขึ้นเขาพนมสวายจะเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเองและครอบครัว
นี่พี่เล็กรู้ไหมว่าที่สุรินทร์เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องช้างมากเลยนะเพราะว่าเขานิยมเลี้ยงช้างกันมาตั้งนานแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โหดีเลยนี่อยากขี่ช้างอยู่พอดีเลยอ่ะ
ฟ้าก็ว่าจะพาพี่เล็กไปขี่ช้างเหมือนกันนะ
อ้าวแล้วไปขี่ที่ไหนอ่ะ
ที่หมู่บ้านช้างค่ะไปไหมล่ะ
อ่ะไปไปไป
เดี๋ยวฟ้าพาไป
ศูนย์คชศึกษาหรือหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ตั้งอยู่บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านตากลางดั้งเดิมเป็นชาวสวยกุยหรือกวยมีความชำนาญในการเลี้ยงช้างบริเวณโดยรอบมีแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกันมีทัศนียภาพที่งดงามน่าพักผ่อนและชวนให้ศึกษาในเชิงธรรมชาติอีกด้วย นอกจากนี้ทางจังหวัดยังได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์ช้างขึ้นภายในหมู่บ้านเพื่อรวบรวมประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับช้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการคล้องช้าง ให้ความรู้เกี่ยวกับช้าง และยังมีการจัดการแสดงความสามารถของช้างสำหรับนักท่องเที่ยว ชมช้างเล่นน้ำตามธรรมชาติ บริการนั่งหลังช้างชมหมู่บ้าน เลือกซื้อสินค้าโอท็อป และบริการโฮมสเตย์สำหรับผู้ต้องการพักค้างแรมที่ชีวิตคนกับช้าง ย้อนอดีตกลับไปเมื่อ สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ในสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา ช้างเผือกสำคัญแตกโรงหนีเข้าป่ามาทางเมืองพิมาย และเลยไปยังบริเวณแม่น้ำมูล พระองค์จึงส่งให้ทหารออกติดตาม จนกระทั่งถึงเขตที่ชุมชนชาวกุยหรือกวยอาศัยอยู่ ซึ่งชาวกวยกลุ่มนี้เป็นพวกที่มีความชำนาญในการคล้องช้างและจับช้างอย่างยิ่ง ในที่สุดก็สามารถติดตามช้างเผือกจนพบ และนำกลับสู่กรุงศรีอยุธยา ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์จึงมีจุดเด่นของงานคือการคล้องช้าง มีการนำช้างกว่า สามร้อย เชือกมาร่วมแสดง ซึ่งถือเป็นงานที่ยากมาก เพราะถ้าใครไม่มีความรู้จะไม่สามารถทำได้ แต่งานนี้ต้องการแสดงให้เห็นว่าชาวกวยและช้างนั้นมีความผูกพันกันมานาน นอกจากนี้ยังมีการนำช้างมาแสดงความสามารถภายในงาน เช่น การให้ช้างวาดรูป และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือ ช้างสามารถเขียนหนังสือได้ และมีการจัดแสดงชนช้างพระนเรศวรอย่างยิ่งใหญ่ งานประเพณีบวชนาคบนหลังช้าง เป็นงานประเพณีสำคัญของชาวหมู่บ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ งานบวชนาคช้างจะจัดขึ้นในเดือนหก หรือประมาณเดือนพฤษภาคม ที่ไม่ว่าชาวกวยในหมู่บ้านช้างแห่งนี้จะอยู่แห่งหนตำบลใดของประเทศ ก็จะเดินทางกลับบ้านเพื่อมาร่วมประเพณีของตนอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้โหเต็มอิ่มมากเลยนะครับกับเรื่องช้างเนี่ย
ค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เพราะว่ายังมีความมหัศจรรย์ของผ้าไหมที่บ้านท่าสว่างด้วยฟ้าว่าถ้าเกิดพี่อเล็กไปเห็นนะจะต้องทึ่งแน่ๆเลย
โหพูดซะขนาดนี้งั้นต้องไปแล้วดิ
โอเค ไปกันค่ะ
ป่ะ
ผ้าไหมยกทองบ้านท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นผ้าไหมไทยฝีมือระดับโลก งานฝีมือจากกลุ่มอาชีพทอผ้าไหมบ้านท่าสว่าง เป็นผ้าไหมลายทอละเอียด แทรกดิ้นทอง ความละเอียดมีถึงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตะกอ จำนวนตะกอมากกว่าร้อยตะกอ ทำให้การวางกี่บนพื้นดินธรรมดามีความสูงไม่พอ จะต้องขุดดินบริเวณนั้นให้เป็นหลุมลึกไป สองถึงสาม เมตร เพื่อรองรับความยาวของตะกอที่ห้อยลงมาจากกี่และให้คนที่อยู่ในหลุมสอดตะกอได้ และด้วยไม้ตะกอที่มีจำนวนมาก จึงต้องใช้คนทอ สี่ถึงห้า คน โดยจะมีคนช่วยยกตะกอ สองถึงสาม คน คนสอดไม้หนึ่งคน และคนทออีกหนึ่งคน และความซับซ้อนทางด้านเทคนิคการทอ ทำให้สามารถทอได้เพียงวันละ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้น จนกลายเป็นผ้าทอที่มีความงดงามอย่างมหัศจรรย์ และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
มาสุรินทร์ยังเหลืออีกที่หนึ่งที่อยากไปและยังไม่ได้ไปอ่ะ
ที่ไหนอะคะ
ที่ตลาดชายแดนอ่ะ
เขาเรียกว่าตลาดช่องจอมค่ะ ไม่ใช่ตลาดชายแดน
เอ้าอ๋อ
<laughs>
ตลาดการค้าช่องจอม ตั้งอยู่บนตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ หกสิบเก้า กิโลเมตร มีการติดต่อสัญจรไปมาและซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ระหว่างชาวไทยและชาวกัมพูชามาเป็นเวลาช้านาน และเป็นที่มาของแนวคิดในการเปิดจุดผ่านแดนเพื่อประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองประเทศ
น่าประทับใจจริงๆเลยนะครับ นครชัยบุรินทร์เมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมาก
ค่ะแล้วคราวหน้าพี่อเล็กก็อย่าลืมกลับมาเที่ยวนครชัยบุรีอีกนะ ถ้ามาเมื่อไหร่ก็บอกฟ้าเดี๋ยวฟ้าจะพาไปเที่ยว
อยู่แล้วครับ ยังไงผมก็ต้องกลับมาเที่ยวนครชัยบุรินทร์ให้ได้
ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้อันสืบสานจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ จากสิ่งที่มีคุณค่าและความสวยงาม ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอดให้อยู่คู่กับชุมชนตลอดไป
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม